สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ กะ มาพ้อกับช่องของบ่าวนิล ลงพุงคือเก่าครับพี่น้องคนเก่าคนเดิมครับนะครับพี่น้องวันนี้กะ ได้ก๋วยเตี๋ยวครับเส้นเล็กครับพี่น้องอู้เป็นตาแซ่บบ่ครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อมานะครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง <laughs> เส้นเล็กครับเพีย มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง อืม กับข้าวเหนียวครับ ข้าวเที่ยงพี่น้อง อืม มื้อนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายสามแล้วพี่น้องข้าวเที่ยง อืม แซ่บครับแซ่บ เป่าครับมันร้อนครับพี่น้อง อืม ขอบคุณขอบคุณหลายครับพี่น้อง เข้ามารับชมรับฟังนะครับเนาะ คลิปของบ่าวนิล ลงพุงนะครับ ขอให้พี่น้อง ยอดวิวปังๆนะครับเด้อนะครับ ยอดวิวปังๆ ขอมอเล่นหลักร้อย <laughs> หลักร้อยก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ อืม อืมแซ่บขอบคุณคุณหลายครับ มาครับ